ถามเซียนก่อนซิ่งฮะกำลังลูบคลำไฟโดนัทอยู่นะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของเจ้านิสสัน Skyline ER34 ครับ นี่ฮะเป็นรถซีดาน 4 ประตู ถามเซียนก่อนซิ่งฮะกำลังลูบคลำไฟโดนัทอยู่นะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของเจ้านิสสัน Skyline นะฮะ แต่ว่าวันนี้ฮะเป็นตัว Skyline ที่ปกติเนี่ยจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้2 ประตู แต่ว่าวันนี้ฮะตัวนี้ถามเซียนก่อนซิ่ง จะเป็นตัวโมเดล ER34 ครับ นี่ฮะเป็นรถซีดาน 4 ประตู ปั๊บนี่ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างใน Skyline R34 หรือว่าในรุ่นนี้คือ ER34 มันเป็นโมเดล Gen 10 นะฮะ Gen 10 ของ Nissan Skyline แล้วก็โมเดลออกมาในปี 1998 นะฮะ ตัว 4 ประตูที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแรที่มาก ๆ เราไม่ค่อยเคยเห็นในบ้านเรา ทุกอย่างคอนโซลเดิม ๆ มีแอร์แบ็กด้วยซ้ายขวากระจกไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ไปเปิดฝากระโปรงหน้าดูหน่อยนะฮะว่าขุมกำลังเป็นอย่างไร เครื่องตระกูลนิสสันนะครับ 2,500 cc Twin Cam 24 วาล์วเครื่องไอตัวตระกูล R25 เนี่ยก็จะมีทั้งตัว NA แล้วก็ตัวเทอร์โบแต่วันนี้เป็นตัว NA ไม่มีเทอร์โบ เสียงนี่แบบนิ่มๆ เงียบๆเลยนะฮะ วางโอ้โหแน่นเปรี้ย เลขแคสซีรหัสตัวถังนี่ชัดเจนนะฮะ ER34 รวมถึงรุ่นนี้เองก็มีใช้แข่งในระดับ Japan Grand Touring Car ในสมัยก่อน ปัจจุบันเนี่ยกลายมาเป็น Super GT ก็ใช้โมเดลนี้แข่งเหมือนกัน ที่เก็บของด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นะฮะแม้ว่าดูภายนอกดูมันจะยาวออกมานะแต่ถ้าเทียบกับรถในระดับ D segment ในยุคนี้นะที่เก็บของข้างหลังอาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งนะฮะแต่แน่นอนเขาไม่ได้ทำมาเพื่อเก็บของนะฮะส่วนราคานะ rare item แบบนี้เนี่ยในเว็บเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 1,199,000 บาท ราคานี้น้าเบ๊ดมนุษย์ศาสตร์จะว่าอย่างไรกับ rare item แบบนี้ฮะ
จริงๆ Skyline เนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของไอ้เจ้าสุดขอบฟ้าตัวนี้ มันเป็นเสน่ห์ในตัวของเจ้าตัว R34 ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายในรูปกลมๆที่เขายุคก่อนเขาเรียกโดนัทในลักษณะนั้น เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ติดตัวมาก็คือ RB25 6 สูบ 24 วาล์ว twin cam นะครับ ก็เป็นรถที่มี performance ดีทีเดียว ในส่วนของการที่จะขับมาบนท้องถนน นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ชอบรถ 4 ประตู นะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ใช้รถในยุคของตัว Skyline จริงๆ เขาจะหมายตาเอาไว้กับรถ 2 ประตู เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัว 4 ประตู ER34 เนี่ยเขามีผลงานในการแข่งขันในระดับWorld Series เหมือนกันนะครับ ไปแข่งในสหรัฐอเมริกา ไปแข่งในหลายๆ รายการในเอเชีย รวมไปถึงรถที่จะมี 4 ประตูวิ่งในมาเก๊าก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นแฟนนิสสัน นะครับ กับการที่จะหารถดีๆ ขับได้เป็นรถที่ถือว่า handling ดีที่สุดในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ขับง่ายควบคุมง่าย ผมได้ยินมาว่ามันน่าจะเป็น best handling ของรถคันหนึ่งทีเดียวกับ Nissan ER34 คันนี้ คือถ้าเผื่อว่าไปคิดตามปีจริงๆ รถเนี่ยมันคงจะไม่ได้มาถึงตรงนี้หรอกครับในราคา เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่คนที่จะซื้อต้องชอบ คนที่จะขายก็แต่งรถขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่จะสมกับราคาที่ลงทุนไป แต่ถ้าเทียบปีราคานี้มันคงไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้แหละครับ กับรถหลาย ๆ คันที่เป็นเสน่ห์ของตัวรถและคนหา กับการที่จะหารถในประเภทนี้มาใช้ครับ
ขอบคุณน้าเบ๊ดด้วยนะฮะกับคอมเมนต์กับรถรุ่นนี้นะฮะว่าแล้วก็เดี๋ยวถอยจอดคืนเขาก่อนนะฮะ เวลาจะลงรถเนี่ยต้องดับเครื่องให้หมดก่อนเพราะว่าทุกอย่าง ล็อกเนี่ย central lock เป็น auto นะฮะ ถ้าเราไม่ดับเครื่องเปิดประตูออกไม่ได้ บีบกุญแจปุ๊บกลึก อันนี้ออกได้แล้วโอเค ถามเซียนก่อนซิ่งจบแล้วครับแต่ว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ครับและยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของต้นคิด360นะรบกวนนิดนึงฮะเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะกด Subscribe กดกระดิ่งต้นคิด360นะครับอยากที่จะฝากคำถามไปยังน้าเบ๊ดนะฮะหรือว่าอยากให้ผมไปดูรถรุ่นไหนซึ่งเคยเป็นรถแข่งดังในอดีตนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปได้เลยและเร็วๆนี้นะฮะสำหรับใครที่กดติดตามนะจะมีของรางวัลพิเศษสำหรับแฟนๆถามเซียนก่อนซิ่งกับปั๊มธันยเดชมาฝากด้วยแหละครับ